ใครส่งอะไรมาให้กินอีกแล้วเนี่ยหนึ่งสองศูนย์เก้า อ้าวกินไม่ทันละค่ะโอ้น้ำ ไม่ก็ ของฝากนะคะของฝาก วันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ก๋วยเตี๋ยวจ้า
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวถูกใจ
น้ำก๋วยเตี๋ยวเวฟได้นะจ๊ะ
ขา
ใส่ไมโครเวฟเวฟเลยจ้า
จ้าจ้าโอ้ขอบใจมากจ้า
จ้า
โอ้ตายละ กินไม่ทันแล้วค่ะ เตี๋ยวกับอุ้ยมีทองหยอดวันนี้ บางวันก็บริการดีมาก นี่นะคะ ของฝากคุณยาย เต็มเลยโอ้ my god จะกินหมดไหมคะ นี่อาหารมื้อเช้า กำลังลองชิมดูยังไม่ทันเสร็จเลย มื้อเที่ยงมาอีกแล้วค่ะ เป็น บะหมี่ขาวเออวันนี้น่าอร่อย ของหวานเป็น ทองหยอดบางวันก็อร่อยถูกปากนะคะมื้อเป็นบางมื้อนะคะบางมื้อก็ ชิมชิมนะคะเพราะว่าเราเป็น คนมีอายุกินมันมากไม่ได้กินไก่เยอะไม่ได้ก็จะชิมชิมนะคะ นี่นะคะ มื้อเช้าของวันนี้ นี่คือมื้อกลางวันนะคะ ที่เขาเอามาให้คุณยายนะคะคุณยายชิมละ ต้มข่าไก่ แต่กินไม่ได้มากค่ะเพราะว่ายังอิ่มกาแฟอยู่ อันนี้เพิ่งลองชิมนะคะตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งอ้าว มื้อกลางวันมาอีกแล้วสรุปแล้วเดี๋ยวเราจะได้กิน บะหมี่นะคะบะหมี่มีน้ำแกงมาให้ด้วยถ้าอยากกินแห้งหรือกินน้ำก็จัดไปนะคะ นี่คืออาหารวันที่หกนะคะ อันนี้เช้าอันนี้กลางวันนะคะเดี๋ยวมาดูตอนเย็นอีกทีนะคะ อัปเดตค่ะเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตนะคะที่เราต้องมากักตัวนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะอยู่คนแก่อยู่ในห้องเหงานะคะ เสียงใครมาเปิดประตูอีกแล้ว นี่ก็ของฝากเหมือนกันค่ะ ไอเล็ดอร่อยกินไปเกือบหมดแล้วแต่อะโวคาโดนี้ ยัง ยังไม่สุกมาก